สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์นะคะฝากกดกระดิ่งนะคะ ช่องแม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะ เพื่อคุณที่จะไม่พลาดโอกาสสำคัญนะในเรื่องของตัวเลข สำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2565 สีมงคลวันนี้จะมีชมพูสีเขียวและสีส้ม เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 6 เลข 2 เลข 4 และเลข 7 นะคะเมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้ 162 164 167 624 627 247 241 471 476 และ 712 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 12 16 14 17 62 64 67 24 27 และ 47 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค และนอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถรับจ้างรถประจำทางรถส่วนตัว รถคันนั้นคือสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 72105ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะ และนอกจากนี้หากคนวันจันทร์มีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซยมซีจากพระราหูคือสื่อนำโชคของคุณค่ะเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ร่วมทำบุญกับมูลนิธิคนพิการคนพิการแขนขาคนพิการดวงตาเลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์15628ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่และนอกจากนี้ถ้าคุณมีกุมารมีตาไข่เลขธูปตาไข่เลของค์กุมารคือสื่อนำโชคของคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอังคารร่วมทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์นะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร17082ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะและนอกจากนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมาเป็นบิลจริงๆหรือบิลแจ้งมาในโทรศัพท์เลขสลิปหรือ เลขที่บิลนะคะจุดนิยมก่อนจุดนิยม2ตัวท้าย3ตัวท้ายนะคะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันร่วมทำบุญกับมูลนิธิสัตว์น้องหมาน้องแมวนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 8962 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาเลยเขาหยิบเลขให้ คุณมีโชคกับเด็กนะคะ และนอกจากนี้ถ้ามีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลงนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางคืนนะคะทำบุญลงศพนะทำบุญผ้าห่อศพทำบุญมูลนิธิเกี่ยวกับ คนเจ็บคนป่วยนะคะ อย่างเช่นร่วมกตัญญูอะไรประมาณนี้นะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 19380 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสื่อนำโชคนะคะ จะมาจากทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถนะคะที่เกิดอุบัติเหตุวันนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุลองเสี่ยงดูค่ะ รถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ และนอกจากนี้นะคะหากคนวันพฤหัสมีบูชาแม่ตะเคียน แม่นางไม้ แม่สำเภาทองได้เลขมานะคะ ลองเสี่ยงดู อันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคะ อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง นะคะ นิดนึงนะคะสำหรับคนวันพฤหัสเสริมดวงด้านโชคลาภร่วมทำบุญกับมูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกตัญญูนะคะทำบุญผ้าห่อศพทำบุญลงศพทำบุญคนที่เกิดอุบัติเหตุนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส16283 ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคนะคะจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะและนอกจากนี้เลขสลิป4ตัวท้าย เงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆบุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆถ้ามีการโอนไปในวันนี้เลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์10596 ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะสื่อนำโชคนะคะจะมาจากเลขจากผู้หญิงผมยาวถ้าเลขมาลองเสี่ยงดูนะคะและนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางเมื่อได้รับโชคลาภแล้วอย่าลืมนะคะถวายสังฆทานให้ท่านด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์92154นะคะเวลาเสี่ยงโชคนะคะให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันสื่อนำโชคประจำวันเกิดซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ซื้อ9ก็ต้องซื้อ6นะคะวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันไปทั้งวันเลยนะคะสวัสดีค่ะ